ตัวนี้นะครับกล่องก็มีบุบบี้นิดหน่อยนะครับ ตัวไฟน้ำหนักดีนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ6เซนครึ่งนะนี่กดทีที่1นะครับ ทีที่2ครับ ทีที่3ครับ ทีที่4ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Shopping Reviewer เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามีสินค้ามาจาก Lazada 1 ชิ้นนะครับ อันนี้สั่งมาจากร้าน ihome9 นะครับ จัดส่งโดย Best นะครับ ตัวสินค้าในนี้จะเป็นไฟหน้าจักรยานแบบชาร์จได้ 1 อันนะครับเดี๋ยวเราไปดูระยะเวลาการจัดส่งแล้วก็แพ็กเกจสินค้ากันครับ เราทำออเดอร์ไปเมื่อวันที่ 27 ตอน 3 ทุ่มนะครับ แล้วก็ทางร้านเนี่ยก็แพ็คสินค้าให้วันที่ 28 ตอนบ่าย 2 กว่าๆเกือบบ่าย 3 นะครับ แล้วก็วันที่ 28 ตอน 4 โมงครึ่งขนส่งก็เข้ารับสินค้านะครับ แล้วก็ขนส่งเบสเนี่ยเอามาส่งให้เราถึงที่บ้านวันที่ 30 ตอน 6 โมงเย็นนะครับ ก็ถือว่าทางร้านแพ็คสินค้าได้รวดเร็วพอประมาณนะครับ ส่วนขนส่งเบสนี่รอบนี้ถือว่าจัดส่งได้รวดเร็วดีนะครับ ตัวสินค้านะครับจะมาในถุงกันน้ำนะครับ แต่ว่ามาในวันที่ฝนตกด้วยนะครับ แล้วก็ถุงมันก็มีรอยขาดนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลองแกะดูด้านในกันว่าสินค้ามันจะปลอดภัยดีไหมครับแกะเลยนะครับ ตัวนี้นะครับกล่องก็มีบุบบี้นิดหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้าจักรยานที่แบบชาร์จไฟได้นะครับ โอเค แกะออกมาแล้วถึงแม้ว่าถุงจะเปียกแต่ตัวไฟก็ยังสภาพดีอยู่ตัวไฟน้ำหนักดีนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ6เซนครึ่งนะครับ แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ประมาณ4เซนนะครับ ความสูงของตัวไฟอยู่ที่2เซนนิดๆนะครับ ส่วนตัวล็อกนี่ก็ จะเป็นที่ล็อกแบบนี้นะครับ เป็นตะขอล็อกอย่างนี้นะครับ เราก็ยึดอันนี้กับจักรยานให้แน่นนะครับ แล้วก็ล็อกไอ้ตัวนี้เลย ในกล่องอีกอย่างหนึ่งก็จะมีสายชาร์จมาให้ครับ สายชาร์จเป็นไมโคร USB นะครับ และตัวนี้ก็ไปเสียบกับหัวชาร์จโทรศัพท์หรือว่าพอร์ตโน้ตบุ๊ก power bank อะไรก็ได้นะครับ เป็น USB Type A นะครับ เลนส์มันจะมีมาแบบ 2 แบบนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดดูว่าเป็นยังไงบ้าง ด้านหลังนี่มีสวิตช์นะครับ ลองกดดูเลย โอเค ไฟเป็นอย่างนี้ก็ถือว่าสว่างดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้เวลาเปิดก็จะมีไฟเขียวขึ้นนะครับ แล้วก็มีบอกปริมาณแบตเตอรี่ ส่วนด้านข้างก็จะมีไฟสีแดงขึ้นนะครับ ลองกดโหมดต่อไปครับว่ามีโหมดอะไรบ้าง โหมดต่อไปก็จะหรี่แสงลงนะครับ อ๋อ แล้วก็มีโหมดแบบว่า เป็นโหมดส่องไกลนะครับ ก็มันจะสลับมาที่อีกหลอดหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ มันจะไปติดที่หลอดฝั่งนี้นะครับ จะกลายเป็นโหมดส่องไกลนะครับ เพราะว่า เลนแต่ละหลอดเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะเป็น ติด2เลนนะครับ แล้วก็กดอีกทีนึง อันนี้จะเป็นโหมดแบบกระพริบแบบแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นกระพริบถี่นะครับ ถือว่ามีหลายโหมดมากเลยนะนี่นะครับ ไฟหน้าอย่างที่เราเห็นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสว่างกว้างๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวส่องไกลนะ เดี๋ยวเราลองกดใหม่ทีแรกนะครับ กดปุ๊บมันจะติดเฉพาะ ตัวฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดส่องกว้างๆนะครับ กดอีกทีหนึ่งตัวนี้จะหรี่ลงนะครับ กดทีที่3จะกลายเป็นโหมดส่องไกลนะครับ กดทีที่4ก็จะติด2ดวงเลยนะครับ กดทีที่5จะเป็นแบบกระพริบแวบแวบอย่างนี้ครับ แล้วก็ทีที่6ก็จะเป็นกระพริบถี่ๆแบบนี้นะครับ ลองดูแสงกันนะครับ อันนี้กดทีที่1นะครับ ทีที่2ครับ ทีที่3ครับ ทีที่4ครับ ทีที่5ครับ ทีที่6ครับ มีทั้งหมด6โหมดนะครับ แล้วก็ กดครั้งสุดท้ายก็จะเป็นการปิดไปนะครับ สรุปว่าทางร้านจัดส่งได้รวดเร็วดีพอประมาณนะครับ ส่วนทางเบสจัดส่งได้รวดเร็วดีนะครับ ตัวสินค้าใช้ได้จริงนะครับ มีทั้งหมด 6 สเต็ป มีไฟบอกแบตเตอรี่ แล้วก็มีสายชาร์จ มีจุกกันน้ำมาให้เรียบร้อย ก็ถือว่าใช้งานได้จริง สำหรับคลิปนี้ก็จบการรีวิวเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Shopping Reviewer เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดว่าครั้งหน้าเราจะสั่งสินค้าจากร้านไหนมาอีก แต่ร้านจัดส่งเป็นยังไง สินค้าใช้ได้จริงหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ